ยายขอตังไปซื้อตำซั่วตำมั่วตำป่าตำขนมจีนด้องแด้งหน่อยจ้า
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ต่างบ่มีแล้วล่ะเอ้ย
เอาหาคิดตัวเด็กน้อยเลยเนี่ยอุ้ยมีแตาบาทผู้เฒ่าอีหลีตะนี่ อันนี้บ่มี คือบ่มี
บ่มีแล้วสูบ่ให้จักเที่ย
โอ้ยอายุตั้งเจ็ดสิบห้าปียังบ่มีเงินจากบาทมันเป็นไปได้อยู่บ่ เงินผู้เฒ่าเขาแล้วบอกวันที่หนึ่งแล้วเด้นี่
เขาแล้วทั้งเราบ่ได้ไปเอาเราจะได้สามร้อยทั้งตัว
เอาเจ้าสามสิบสามปีบอกคือสิได้สามร้อยมีหอดไม่กิมแขวบัดเดีย คือวางสั่นเพิ่นได้หกร้อยอยู่ได้หลักคุณยาย
มันบ่ได้ฮอดพุ่นแล้ว
เอาคือบ่ได้หอดพุ่นอุ้ยมีแต่ถุงยงถุงยาอิงกับลูกเป็นยัง มีแต่ยาดมยาหมองมียาสารพัดยา เบิ่งดูซองนี่ดู นี่ หาขี้ตัวลูกหลานเด้
แม่ว่าเงินเงินเขา
อ เอาไม่อ้อบอก
เงินเขามา
เออเจ้าก็บอกว่า
ทอดมาให้เจ้านี่เด้
เจ้าก็บอกว่า บ่มีไผเอาดอกว่าเจ้าเอาไปซื้อยาเด้อยายเด้ออย่าบอกว่าข่อยเอาไป
เออบ่มีเออเออเออ
เออ เฮ้ยไปก่อน
สมน้ำหน้ามึงมึงเฮียเงินเฮียหมดมึงไปซื้อตำป้าเนี่ย เฮียทีมอยู่นี่มึงคือบ่เบิ่ง
โอ๊ย มีทอหันหนึ่งบ่พอดอก เจ็ดแปดร้อยหนึ่งเฮ้ยมันหลักเอาอยู่ห้อง โอ๊ยอยู่นี่ก็มีแต่เหรียญบาท โอ๊ย บ่เอาดอกเหรียญบาทเอาไว้ซะ อืม โอ๊ยมีแต่เครื่องสำอางสำอางเอียงลูกโอ๊ย ยายคำป้อยเอาเงินไปได้ปังปังคุณแม่เธอเอาตังไว้ไหนฮะคุณแม่เธอเอาตังไว้ไหนฮะ ปังปังฉันเห็นแล้วปัง น้องปังปังของคุณแม่ เห็นแล้วโอ๊ย ศูนย์ว่ะมีแค่นี้หนึ่ง เอา เอาแล้วเงินเอาใส่ไหนนี่ไว้เด ไปใดบะเนี่ยฟาด เอามาเป็นเงินเฮียบอก อุตส่าห์ได้ไปเอาห้องย้ายแล้วมาบวกกับอันนี้อีกไป ผิดซ่องตัวเนี่ยท่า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 แพ้ท่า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 แพ้ท่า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  นึกว่าเอาผิดซ่องอุ้ยได้หลายพันดิตเนี่ย ฉันไม่เอาใส่นี่หรอกมันจะเหี่ย ฉันไม่เอาใส่เด็ดขาดอุ้ยละลีอย่างของเพิ่นน่ะสามเก่าพะนะ ไปก่อนนะปังปังเธอไม่ต้องบอกแม่เธอนะว่าฉันน่ะเป็นคนเอาเข้าใจไหมเธอห้ามบอกถ้าเธอบอกนะ เบิร์ดโลกเลยนะโอเคไปแล้ว อย่าพูดมากนะปังปังเชอะ ไปก่อนนะปังปัง